โอเคครับ มาวิเคราะห์เกมลิเวอร์พูลรับการมาเยือนของอาร์เซนอลทีมว่าที่แชมป์วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2566 ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งณสนามแอนฟิลด์สนามของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนกับทีมอันดับ 1 ปืนใหญ่ลุ้นแชมป์นะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมสลับกลับไปมาทีมเยือนเป็นทีมฝั่งที่ชนะมาตลอดส่วนทีมเป็นเจ้าภาพนะครับผัดแพ้มาเกือบ 4 นัดติดแล้วนะครับผมผลงาน 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลไล่ตั้งแต่หลังมาหน้านะครับวันที่ 5 เดือนมีนาคม ชนะแมนยูไป 7-0 พรีเมียร์ลีก 11 มีนาแพ้ปอร์ตสมัตไป 1-0 บอลพรีเมียร์นะครับผมแล้วก็วันที่ 16 มีนาแพ้เรอัลมาดริดไป 1-0 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและวันที่ 1 เมษายน แพ้แมนซิตี้ไป 1-4 พรีเมียร์ลีก 4 เมษายนนะครับเสมอเชลซีไป 0-0 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับจากหลังมาหน้านะครับผมวันที่ 9 มีนาคมเนี่ยเสมอสปอร์ติ้ง 2 ยูโรปาลีกวันที่ 12 มีนาคมนะครับชนะฟูเล่มมา 3-0 นะครับเยือนพรีเมียร์ลีก 16 มีนาแพ้สปอร์ติ้งไปนะครับ 1-1 และก็จุดโทษ 4-5 นะเจ้านะตกรอบยูโรป้าไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลส่วนวันที่ 19 นะครับมีนาคมชนะคริสตัลพาเลซไปถึง 4-1 เย้าแล้วก็จากบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็นัดล่าสุดวันที่ 1 เมษายนเนี่ยชนะลีดมา 4-1 เลยด้วยกันนี่คือผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับจากหลังมาวันที่ 21 เดือน 11 ปี 21 ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลมา 4-0 บอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็วันที่ 14 เดือน 1 ปี 22 นะครับลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลมา 0-0 นะครับคาราบาวครับที่ 21 เดือน 1 ปี 22 นะครับอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลมา 0-0 คาราบาวครับ 17 มีนานะครับจบปี 22 นะอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลมา 0-0 พรีเมียร์ลีกวันที่ 9 เดือน 10 ปี 22 นะครับอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลมา 3-2 นะพรีเมียร์ลีกถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นหรือฟอร์มการพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลข่มไปมากเหมือนกันแต่ว่าเหมือนแมนซิตี้นะข่มไปก็โดนอัดไป 4-1 วิเคราะห์เกมแล้วก็การคาดการณ์เกมนะครับผมทีมหนึ่งนะครับมีโอกาสลุ้นแชมป์คืออาร์เซนอลกับอีกทีมหนึ่งหมดโอกาสในการจะลุ้นอะไรแล้วนะครับไม่ว่า top four อะไรก็น่าจะยากเย็นมากเลยครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูล4นัดมานะครับยังไม่ชนะใครเลยแพ้มา3นัดและล่าสุดบุกไปเสมอทีมเชลซี 0-0 เกือบจะแพ้ไปหลายนัดมี VAR ช่วยการเล่นที่เหมือนหมดลมและก็หมดใจแต่ว่าก็ยังดีว่าก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับเพื่อการแก้ไขว่ามันเป็นปัญหาของทางพวกนักเตะนะครับที่เขาอาจจะมีหมดพลังหมดอะไรนะครับก็เปลี่ยนตัวมาฤดูกาลนี้ก็คือเหมือนอย่างที่บอกก็คือน่าจะหมดโฟไปแล้วนะทีนี้มาดูสวนทางกับทางฝั่งปืนใหญ่นะครับแต้มนำแมนซิไป8แต้มนะครับแต่แข่งมากกว่าไป1นัดเหลืออีก9นัดเท่านั้นในบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไม่แพ้ใครมาเลยใน5นัดหลังสุดกลับมาแพ้แค่บอล ยูโรป้าเท่านั้นเองนะครับแค่จุดโทษเท่านั้นถือว่าตอนนี้ฟอร์มดีและมีโอกาสลุ้นแชมป์สูงแล้วก็เหลือแค่ถ้วยนี้อยู่ถ้วยเดียวเท่านั้นแล้วก็ผู้เล่นมีแรงกระตุ้นมีพลังแล้วก็จาก2นัดล่าสุดเนี่ยยิงไปถึง4ประตูต่อ1สถิติการพบกัน5นัดหลังนะครับก็อย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่านะครับชนะ3เสมอ1แพ้แค่ลิเวอร์พูลแพ้แค่1นะครับแต่นัดที่เจอกันล่าสุดในต้นฤดูกาลนะครับปืนใหญ่ก็เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ถึง3ประตูต่อ2สถานการณ์ตอนนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันแพ้มาติดๆแต่ว่าผมเชื่อนะว่าลิเวอร์พูลยังไงแพ้ติดเนี่ย4นัดพอ5นัดหน้าเดี๋ยวขึ้นมาอีกมันเหมือนเป็นคลื่นเป็นกราฟนะครับแล้วก็บวกกับการที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเล่นในบ้านเนี่ยที่แพ้มา 3-4 นัดเนี่ยเล่นนอกบ้านเลยนะครับเล่นนอกบ้านเลยแล้วก็แต่นี้มานัดนี้แหละก็เปิดบ้านที่เราก็รู้อยู่ว่าในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลก็แพ้ใครยากไม่รู้ว่าครบจะใช้ใครลงแล้วก็นักเตะก็หมดไฟแล้วก็มีการที่จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรประกาศ
นอกบ้านหมด แอนฟิลด์ แข็ง
ผมเลยเดาว่านะครับว่าผลก็ออกมาน่าจะเสมอแบ่งแต้มกันไปนะซึ่งผมฟันธงนะครับสำหรับ นัดนี้ว่าเสมอกันไป1-1อ่ะอันนี้ก็คือวิเคราะห์เกมของผมนะครับตอนนี้ก็มาดูพูดถึงว่าชาวเป็นไงบ้างครับสำหรับนัดวิเคราะห์ของ
ครับ ก็อย่างที่คุณช้างวิเคราะห์เนาะที่แอนฟิลด์ผมว่าก็ยังมีความเป็นแอนฟิลด์อยู่นะเซเว่นอัพมันยังมีความน่าเกรงขามอยู่ใช้คำนี้แล้วก็อาร์เซนอลเองเนี่ยที่มาเยือนเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยนะล่าสุดก็แพ้เอเวอร์ตันไปสนามของเอเวอร์ตันกูดิสันพาร์คตอนนี้จะข้ามสแตนลีย์พาร์คมาที่แอนฟิลด์ผมว่าก็เหนื่อยสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลมันนำเรือใบอยู่8แต้มถึงแม้จะแข่งได้มากกว่า1แมตช์สมมุติแมตช์เนี้ยสมมุติถ้าแพ้ลิเวอร์พูลใช่ไหมแล้วไอ้เรือใบชนะขึ้นมานะครับทีมหนึ่ง ยังเท่าเดิมอีกทีมหนึ่งขึ้นมาก็เหลือ5แต้มถูกไหมซึ่งผมว่ามันก็ยังไม่เสียหายมากเพราะอะไรป่ะผมยังมองว่าเรือใบเองเนี่ยยังมีภารกิจอะไรครับ ยังต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแชมเปี้ยนลีกครับอาทิตย์หน้าเปิดแล้ว FA ครับก็ยังไม่ตก คือภารกิจมันมีเยอะกว่าที่อาร์เซนอลเนี่ยคือมันโฟกัสได้ถ้วยเดียวแล้วไงเพราะนั่นเนี่ยโอเคต่อให้แมตช์นี้แพ้แต่ความสดของนักเตะเองเนี่ยความมุ่งมั่นเนี่ยมันยังอยู่เพราะว่าแมตช์ที่เจอเอเวอร์ตันพอแพ้ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางโค้ชเขาก็ปลุกปั่นนักเตะก็ชนะมาตลอดเลยนะอาร์เซนอลเนี่ยคือจิตวิทยาเขาดีผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้แมตช์นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้นะครับใช้คำนี้ว่าไม่แพ้แต่ถามว่าถึงกับชนะไหมก็ลึกๆว่าอาจจะชนะ 1-0 แต่ถามว่าแพ้ไหมผมดูว่าไม่แพ้ฟันธงแบบนี้ครับคุณช้าง
สรุปกันนะครับระหว่างวิเคราะห์เกมลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลนะครับวันที่ 9 เมษายน 4 ทุ่มครึ่งนะผมชอช้างนะครับฟันธงว่าเสมอไป1-1นะครับส่วนทางของเชาก็มี2หน้านะครับก็คือลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้นะครับแล้วก็มีความเบียดที่ไปน่าจะชนะได้อาจจะชนะไป
1-0
1-1และเหมือนเดิมทุกครั้งที่เรา
บอลลูกกลมๆ
ทายผลมาโลนเป็นลูกกลมๆเราก็ไม่ได้เป็นเทพอะไรนักหนาๆนะครับ
ถ้าเป็นเทพเราก็รวยแล้วล่ะ
อาจจะมีมันก็มีการผิดมีการพลาดได้แต่ว่าเราอยู่ในความคิดที่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้า
ใช่ จากสถิติเก่า
ใช่จากสถิตินี้ครับการเจอกันแล้วก็ผลบอลอะไรอย่างมันอยู่ที่ ฟ้าดินนะครับ เราไม่ได้ไป
ครับ
รู้ได้ตรงนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามัน
ครับ
บอลผิดแต่เราจะพยายามที่จะทายให้ถูกที่สุดเราก็ผิดมา2นัดแล้วเนาะจากที่เราทายถูกมานะเราทายถูก
ครับ ใช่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 แล้วก็ลุ้นบอลให้สนุกในวันที่สุดสัปดาห์นี้นะครับเพราะหงแดงเหลือถ้วยเดียวแล้วก็ต้องลุ้นแมตช์ต่อแมตช์ไปว่าอย่าให้มันรูดมหาราชไปกว่านี้แล้วให้ฤดูกาลนี้จบๆไป